38 ปีที่ลุงบุญรอดช่อชิดอายุ 60 ปี ต้องเสียแขนทั้งสองข้างจากอุบัติเหตุในระหว่างเป็นกรรมกรก่อสร้างมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2517 เมื่อลุงบุญรอดยกเหล็กแป๊บยาว 6 เมตร เพื่อไปทำโครงหลังคาเหล็กบนชั้น 4 ของอาคารเรียนวัดชัยฉิมพลี และถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตจนต้องเสียแขนทั้งสองข้างไปจนถึงหัวไหล่
เพราะว่าเอาไว้ไม่ได้แล้วครับแขนเนี่ยต้องตัดครับตัดแล้วก็ถลกหนังมาปิดอีกที
38 ปีที่ชีวิตไร้แขนทำให้ลุงบุญรอดต้องอยู่อย่างยากลำบากในทุกๆวันมาตลอดทั้งชีวิต เคยติดอยู่ในตุ่มน้ำเกือบตายจากความกระหายน้ำและก้มลงไปกิน โชคดีที่มีเพื่อนบ้านมาเห็นจึงรอดชีวิต
แกจะก้มไปกินน้ำนั่นแหละแกก็นึกว่าก้มแล้วจะเงยขึ้นได้หรือยังไงก็ไม่รู้แกแต่นี่ตายที่ไหนได้ <laughs> ก้มไปอยู่ในโอ่งทำไงล่ะบอกเอาระวังตัวให้ดีนะจะผลักโอ่งให้ล้มหรือเนี่ย
แม้มีผู้คนสงสารจะให้งานทำ แต่ก็ไปรับจ้างทำให้ไม่ได้ ด้วยไม่มีแขนที่จะทำงานให้ อาชีพประจำที่พอทำได้ คือรับจ้างเลี้ยงวัวที่ต้องพาไปกินหญ้าในทุ่งไกลหลายกิโลเมตร ห่างจากบ้าน เพื่อแลกกับเงินวันละไม่กี่สิบบาท เมื่ออาหารก็ยังต้องซื้อ และชีวิตที่ยังต้องไหว้วานคนป้อนมาตลอด 38 ปี มีตั้งแต่เด็กๆไปจนถึงคนแก่ เพราะทุกมื้อที่กินก็เพียงขอให้มีชีวิตรอด คือเมตตาจากเพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือ เพราะบุญรอดไร้แขน
แกยุ่งยากมากเพราะว่าแกไม่มีแขนฟันก็ไม่ได้แปรงบ้วนเอาซักผ้าก็ใช้ตีนขยี้อุจจาระถ่ายมาทีก็มือก็ไม่มีล้างก็ต้องใช้ส้นเท้าถูๆเอาลำบาก
ความฝันอันสูงสุดในชีวิตของบุญรอดช่อชิดที่พิการไร้แขน คือฝันอยากจะมีวัวสักคู่ เพื่อไว้เลี้ยงดูขยายพันธุ์ ไปพร้อมกับการรับจ้างเลี้ยงวัว เพื่อให้มีรายได้พอเพียงที่จะใช้ในชีวิตที่พิการอันยาวนานนี้
ป้อนข้าวกูนิดเอา เขาก็ทำให้เขาก็ดีครับมันก็รันทดใจอ่ะ ชีวิตเรามาได้ครึ่งทางเองอ่ะ
บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนอีก 5,000 บาท เพื่อเป็นทุนในการดำเนินชีวิตต่อไป